ปันปันพาผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยมากินโอมากาเสะค่ะ คอนเซปต์ร้าน Kozue ของวันนี้นะคะ ก็คือการมากินโอมากาเสะพรีเมียมในราคาไม่ถึง สามพัน บาท
ครับสลับกัน
ตาหลุดตาหลุดโอ้ย
โอ้ยที่เด็ด
โอ้ยฉันอยากอยู่ในร้านนี้ ฉันอยากใช้ชีวิตในร้านนี้
วันนี้นะคะ ปันมาเดทกับลูกครึ่งญี่ปุ่นที่ไม่เคยกินอาหารญี่ปุ่นที่เป็นโอมากาเสะมาก่อนเลยค่ะ วันนี้นะคะ รายการซื้อกินกับปันปันค่ะ ปันปันพาผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยมากินโอมากาเสะค่ะ ย้ำเลยนะคะว่าราคาไม่ถึง สามพัน บาท และเป็นวัตถุดิบพรีเมียมที่มาจากญี่ปุ่นเลยค่ะ อยากรู้ใช่ไหมคะว่าเขาเป็นใคร มีแต่คนบอกว่าคนเนี้ยหล่อมากๆ แล้วก็กินอาหารได้อร่อยมากๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ เข้าไปดูกันเลยค่ะว่าอาหารจะอร่อยหรือผู้ชายจะอร่อยกว่ากันค่ะ อ่าโอเคคุณลูกสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีโอ้เริ่มเลย
<laughs> วันนี้นะคะปันพาลูกมาทานอาหารที่ชื่อว่า
เริ่มเลย
Kozue โอมากาเสะ
Kozue
ใช่แปลว่าอะไร
อืมไม่รู้ ไม่รู้ เป็นคนญี่ปุ่นที่พูดญี่ปุ่นไม่ได้ ขอโทษครับ
แต่เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่น
แต่เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นใช่อเมริกา
กับ
แม่เป็นญี่ปุ่นที่พูดญี่ปุ่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็นวันที่พิเศษมากๆสำหรับลูก เพราะว่าไม่เคยทานโอมากาเสะมาก่อน
แต่ว่าจริงๆแล้วโอมากาเสะในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ไม่ได้นิยมกินกันทุกวันแบบประเทศไทยอยู่แล้วนะ เหมือน special occasion นะ
อ่าใช่ใช่
ถึงจะมากินใช่ไหมคอนเซปต์ร้าน Kozue ของวันนี้นะคะ ก็คือการมากินโอมากาเสะพรีเมียมในราคาไม่ถึง สามพัน บาท แต่ว่าในรสชาติในคุณภาพที่เหมือนแบบ
ถูกนะ
ห้าพัน บาท up up เลยอย่างเงี้ย
อืม ขอบคุณมากครับ
แล้วเชฟเนี่ยก็คือเป็นเจ้าของร้านด้วยนั่นเองนะคะ เชฟบอมนั่นเองค่ะอาเชฟคะวันนี้ปันกับลูกจะได้ทานเป็นคอร์สไหนคะ
อืม
สองพันแปดร้อยเก้าสิบนะครับบวกบวก
มีทั้งหมด
สิบเจ็ดคอร์สนะครับ
สิบเจ็ดคำกินไหวไหมลูกสิบเจ็ดคำ
ร้อยคอร์สไปเลย มาเลยครับ
วันนี้ข้อพิเศษของโอมากาเสะคอร์สนี้คืออะไรคะเชฟ
ด้วยวัตถุดิบนะครับที่เรานำเข้าจากญี่ปุ่นแม้กระทั่งซอสแม้กระทั่งน้ำส้มข้าวทั้งหมดนะครับ
ไม่เลย
ก่อนที่จะไปทานกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ไม่เคยอยู่ญี่ปุ่นแบบนานๆ เคยไปเที่ยวแค่แบบสองครั้ง
อ่าอ่าโอเค ตอนนี้เขากำลังจะตีข้าวโอมากาเสะคือข้าวเวลาที่เขาทำซูชิเนี่ย
อันนี้
มันจะไม่เหมือนกับข้าวที่เรากินทั่วไป ซอสที่ตีเป็นอะไรบ้างคะ
เป็นน้ำส้มแดงครับผม
น้ำส้มแดง
ส้มแดงคือข้าวโอมากาเสะเนี่ยมันจะต้องมีรสชาตินิดนึงเป็นรสชาติแบบมีความแบบเปรี้ยวกลิ่นแบบสาเกสาเกมิรินผสมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
นี่เราพูดถึงรสชาติแบบเก่งมากเลยนะ
พูดถึงกลิ่นรสชาติข้าวแกดมดมกลิ่นได้กลิ่นปะ
เพราะว่าปันปันเป็นคนที่
ปันปันเป็นคนชอบกินอาหารญี่ปุ่นมาก และปันบอกเลยว่าสิ่งที่ทำให้ร้านโอมากาเสะอร่อยก็คือข้าว เพราะว่าปลาเนี่ยส่วนใหญ่เรารู้อยู่แล้วว่าปลาดิบพรีเมียมซึ่งรสชาติอ่ะมันก็จะมี standard ของมันอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าข้าวไม่อร่อยคือแบบ อย่างนี้เลยมันจะทำให้ซูชิจืดขึ้นมาทันทีค่ะ
อันนี้คือตื่นเต้นมากเลยอะไม่เคยได้เห็นเขาหั่นปลาใกล้ชิดกันขนาดนี้
แต่ปกติแล้วรู้เป็นคนกินปลาดิบอยู่แล้ว
ชอบชอบปลาดิบแซลมอน
ชอบอยู่แล้วชอบอะไร รู้ใช่ไหมว่าวัตถุดิบที่เขาใช้เนี่ยคือพรีเมียมทุกอันแต่ว่าเขาไม่มีแซลมอนของโปรดคุณนะ
โอเค เชฟ
ไม่มีครับ
คือคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ค่อยกินแซลมอนกัน
คนญี่ปุ่นไม่กินแซลมอนนะฮะเขาจะกินแซลมอน
เหรอ
อ้าว โดนหลอ
สุก ไม่ใช่ดิบ
ก เพราะอะไรคะ
เพราะอะไร
คนญี่ปุ่นมองว่าแซลมอนไม่ใช่ของบ้านเขาแซลมอนส่วนใหญ่จะเป็นนอร์เวย์
มาจากนอร์เวย์ บูม อ้าวเดี๋ยววันนี้ลูกจะได้กินปลาของโปรดอันใหม่ จะได้ของโปรดอันใหม่
เฮ้ยขอบคุณมากเลยที่ผ่านมาที่นี่
ขอแรกคืออะไรคะ โอ้ยลูกกินทองด้วยกินทอง
อันนี้มันจะมีเอฟเฟกต์ไหมฮะ
ฮะ
การกินทองมันจะทำให้กระเป๋าตังค์เรามีทองเยอะขึ้นหรือเปล่า
ไม่น่าใช่นะครับ
ไม่
ไม่น่าใช่โอเค
ใช่ใช่
ปลาดิบ
ตัวคอร์สแรกเราจะเป็นซาซิมินะครับ
ซาชิมิ
ตัวนี้จะเป็นมาไดซาซิมินะครับผม ผมทำเป็นโลนะครับ แบบม้วนๆนะฮะ แล้วก็ส่วนตัวซอสจะเป็นซอสโนมาโน่นะครับ เป็นน้ำส้มข้าวนะครับออกเปรี้ยวๆหวานๆนะครับผม
น้ำซุปอันนี้ทำเองหมดเลยเหรอคะ
ครับ อันนี้จะเป็นมาไดนะครับ เป็นปลากระพงแดง อันนี้เรียกว่าบูริโบโดะนะครับสลัด
อร่อย
โอ้
ปกติขึ้นหัว ซอสเขามีรสชาติ
โอ้โห
ไม่เค็มเกิน
โอ้
แบบหอมอะอร่อย คือแบบ
ฉันจะกลับมาพรุ่งนี้นะครับ
เขาจะกัน
ครับ
พอซอสมันรสชาติเปรี้ยวๆรสชาติมันอ่อนๆบางๆเนี่ยมันทำให้แบบดึงรสชาติปลาออกมาเยอะมาก กินทองเข้าไปรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกรวยขึ้น
ซูชิคำแรกเป็นคิมเมไดนะครับผม เป็นปลากระพงแดงน้ำลึกนะครับ
กินไม่ได้
ส่วนตัวซอสจะเป็นสาเกกับบ๊วยต้มนะครับ เรียกว่าอิริสาเกนะครับ ตัวนี้จะเป็น master sauce ของคนญี่ปุ่นนะครับผม
ความสวยแบบ สมบูรณ์ที่แบบทำให้มัน
อ่ะลุกมาวางก่อน
โอเค
อ่ะวิธีการกินโอมากาเสะนะยูต้องทำยังไงก็ได้ให้ปลาโดนลิ้นก่อนข้าวอ่ะความลองความดูชอบมี
นี่
ข้าวอร่อยมาก ข้าวอร่อย
ฉันอยากอยู่ในร้านนี้ ฉันอยากใช้ชีวิตในร้านนี้
มาเป็นเชฟไหมฮะ
ข้าวอร่อยมาก แล้วก็ปลาเนี่ยสดดี แล้วก็แบบไม่ได้ทาซอสมาเยอะเกินจนกลบรสชาติปลา คือเราได้กลิ่นปลาแล้วก็กลิ่นข้าว อร่อยใช่ไหม
อร่อยมาก
ตัวนี้เป็นปลาบุรีนะครับ หรือปลา yellowtail นะฮะ เป็นตระกูลเดียวกับพวกฮามาจิคัมปาจินะฮะ ตัวนี้ไซส์อยู่ประมาณ สิบสอง โลนะแต่ถ้า
สิบสองโลก็เป็นปลาแบบปลาปลายักษ์ปลายักษ์ใหญ่
ใช่ไซส์ใหญ่ครับ
โอ้ยชิ
โอ้ยชีเด็ด
โอ้ยชิเดสเน่
อันนี้อร่อย
คราวนี้นุ่มแบบนุ่มเลยอ่ะ
อืม อืมคือปันว่าคำนี้ดีแบบมันเข้ากับข้าวมากเลยอธิบายไม่ถูกแต่ว่าคืออร่อยมากกินแล้วก็คือหอมอร่อยหวานด้วยมีความหวานหวานเปรี้ยวๆนิดนึง
อืม ความ fatty มันเพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งรู้สึก
พอพอตัวใหญ่ขึ้นนะครับ
ในปลา
ไขมันเขาสะสมเยอะ ความมันเขาจะเยอะกว่าเป็นปลาฟาร์มที่เลี้ยง
อ๋
อืม
อ่า
ค่ะกินแล้วมันกัดปุ๊บมันก็จะมีความนิ่มแบบว่าวู้ขึ้นมารู้สึกว่าวู้ขึ้นมาใช่
หนึ่งสองสาม
วู้ วู้ฉันชอบคำนี้มากเลย
อันนี้เป็นชิมาจินะครับตัวนี้เป็นปลาทู
ฉันชอบมาก
ทำไม
นะครับผม ข้างบนที่ top ไปข้างบนจะเป็นอาโอบะนะครับ เป็นต้นหอมบด แล้วก็มีน้ำขิงนะครับผม
อร่อยมาก
ก็แบบเค็มๆมันๆนิดนึงนะหอมๆ
ฉันชอบมากอะรู้เราต้องกินพร้อมกันแล้วล่ะคำนี้เพราะหน้าเธอจะตาเธอจะโตหนึ่งสองสาม อร่อยมากแต่ว่า
ตาหลุดตาหลุด
คำนี้พอมันเป็นปลาทูมันจะมีกลิ่นแบบเค็มๆน้ำทะเลน้ำทะเลรู้สึกไหม
รู้สึก
ฉันชอบกินโอมากาเสะมากเลยทำไงดีอะ
ก็พาลูกไปกินทุกวันก็ได้
เนาะบอกเอาโบตันอีบิจะสีขาวๆใช่ไหม
ใช่
โอ้ย
คะ
ครับอ่าตัวนี้จะเป็นซอสยูสุนะครับผม
ยูสุ
อามาอิบิครับ
ไม่ใช่ อามะอิบิก็คือกุ้งดิบนั่นเองค่ะอ่าโอเคนะ
เวลาคิเวลาจับซูชิเวลาถ้าจะทานจับแบบนี้นะฮะ
แบบนี้
อ้าวจับยังไงถูกอะ
อ่าแล้วก็
โอ
อย่างนี้เหร้อ
ครับผมจับเหมือนตะเกียบแทนฮะ
เชฟไม่ถนัดเลย
แล้วก็คว่ำลง
อุ้ยเชฟแตกแตกแตกไม่ได้ไม่ได้
<laughs>
โอ้
มันจะมีกลิ่นยูสุหอมๆนิดนึงฮะ ส่วนซอสตัวนี้จะออกหวานๆเปรี้ยวๆครับผมแล้วก็มีโชยุนิดนึงเพื่อตัดความคาวของตัวกุ้งฮะ
ทำไม อืมเพราะกุ้งมันจะคาว
เพราะใช่ครับ
อาเชฟคะที่ร้านนี้มีคอร์สราคาเท่าไหร่บ้างคะ
ครับผมใช่ไหมฮะ มี เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วก็ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับ
อ๋อแต่ว่าแต่ละคอร์สก็คือวัตถุดิบก็จะต่างกันหมดเลยเหมือนกัน
ใช่ครับเรามีทั้งหมด ห้ารอบนะฮะ
โอ้
เที่ยง บ่ายสอง สี่โมง หกโมง แล้วก็ สองทุ่มรอบสุดท้ายนะครับ
ทำมากี่ปีแล้วครับ
สิบเจ็ด ครับ
สิบเจ็ด
expert ปะ
expert
เวลาปั้นทีหนึ่งมีมีเม็ดข้าวกี่เม็ดคะ
โอ้โห อันนั้นน่าจะ อันนั้นน่าจะยากสำหรับเชฟแล้วนะฮะ
นับยาก
<laughs> อันนี้คือ
อันนี้เป็นโอโทโร่อาบุรินะครับผม
อันนี้
อุ้ย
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 โอโทโร่เนี่ยเขาต้องเอาเอาไปอาบูรินิดนึงเพราะว่าบางคนเลี่ยนเหรอคะหรืออะไรเอ่ย
ใช่ครับถ้าเราไม่ burn น้ำมันเขาจะอยู่ค้างที่อยู่ที่ปากแล้วเราจะกินคำต่อไปจะลำบากละ
เพราะโอโทโร่เนี่ยคือ
ค่อนข้างมัน
ส่วนของท้องปลาทูน่า
อันนี้ดูเหมือนท่าทางจะชอบมากๆนะ
ใครชอบ
ผม
อ๋อหน้าตาดูแบบดูอร่อย
ตัวนี้เป็นโอโทโร่อาบุรินะครับ ตัวที่วางไปจะเป็นบูริโบโดะนะครับ เป็นสลายพวงองุ่นนะฮะ ส่วนตัว top ข้างบนจะเป็นยูสุโคโชะเป็นพริกไทยดองกับส้มยูสุนะครับนึงก็
ชนซูชิค่ะชนซูชิค่ะ
ซนซูจิครับ
ทั้งคำเลยครับ
อืมอืม
เพราะที่ให้ทานทั้งคำอ่ะ เวลาเรากัดคำแรกไปอ่ะ อาจจะไม่โดนวาซาบิ หรืออาจจะโดนวาซาบิเยอะ
อื
โอ้
ม เป็นไรลูก
ฉันอยากวนจังหวะเมื่อกี้แบบอีกรอบในหัว
พอเขาเอาไอ้สาหร่ายพวงองุ่นกับสาหร่ายมาตัดเลี่ยนมันก็คือดีใช่ไหม ร่อยไหมลูกเป็นอะไรเนี่ย
หาคำกับสิ่งที่เพิ่งกินไปเออไม่ได้
หาคำนี้ไม่ได้เลย หาไม่ได้เลยเพราะมันอร่อยเกินไปใช่ไหม
<sighs> มันมันอร่อยกับ
ต่อไปคืออะไรคะ
ตัวนี้จะเป็นโฮโตริกะนะครับเป็นปลาหมึกหิ่งห้อยนะครับผมแต่ของคุณปันไม่ทานโฮโตริกะเปลี่ยนเป็นโฮตาเตะให้นะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
ส่วนผักเขียวๆนะครับเราเรียกว่า ice plant นะครับเป็นพืชตระกูลเฟิร์นนะครับ
อ่า โฮตารุอิกะคือที่ปันไม่กินอ่ะเพราะว่าปันกลัวไม่ได้แพ้ไม่ได้อะไรเลย
โอ้แบบนี้เลยนะครับ
ครับ
โอเค
โอ้โห ได้ฟาดทีเดียวสี่ตัวเลยจ้า
อันนี้แบบรสชาติรสชาติของปลาหมึกคือแรงแต่มันแรงแบบดีอะรู้ว่ามันสดมากถ้ามันเป็นแบบปลาหมึกปกติเราก็จะแบบไม่ค่อยได้ชอบเท่าไหร่แต่อันนี้คือกินง่ายแล้วพอซอสที่ผสมกันมันทำให้อร่อยมากๆ
ส่วนโฮตาเตะของปันก็คือหอยเชลล์นั่นเองนะคะ หวานมาก หวานมาก หวานมากๆ ส่วนร้านนี้นะคะมีทั้งหมดสองสาขานะคะ สาขาแรกอยู่ที่คอมมอนส่วนสาขาที่สองเนี่ยเพิ่งมาเปิดใหม่อยู่ที่สามย่านนั่นเองค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครจะมาเนี่ยก็คือต้องจองล่วงหน้าเนาะ ไม่มีการ walk in เข้ามานะ เพราะว่าเชฟเขาต้องเตรียมอาหาร เขาต้องสั่งปลามาจากญี่ปุ่นเนาะ กว่าเราจะได้มากินเนาะ เพราะฉะนั้นก็โทรจองกันล่วงหน้านะคะ
นี่จะเป็น
เป่าฮื้อ
นี่เป็นอาวาบินะครับเป็นเป่าฮื้อนะครับ
อันนี้ซอสทำจากอะไรคะ
ตัวนี้จะเป็นซอสตับของเขานะครับผมเอาตับเขาไปบดนะครับกับไวท์มิโซะ
อืม โอ้สวยมากเลย กินท้องกันลูกจะได้รวยรวยขึ้น
รวยขึ้น อืม
ในฐานะคนที่กินโอมากาเสะมาเยอะมากอันนี้อร่อยมากค่ะ
มันมีเพลงที่แบบเข้ามาในหัวยิ่งมีเพลงบรรเลงขึ้นมาแสงไฟก็เริ่มจะส่องตรงนี้มีแค่เธอกับอาวาบี
ใส่ข้าว เอาบะหมี่
อันนี้เป็นอูนิโทสนะครับข้างบนจะ
โอเคค่ะ
อุ้ย
เป็น black truffle นะครับ
ชอบ presentation ด้วยนะแบบทุกจานมันมีเอกลักษณ์ของมันด้วย
ใช่ มันต้องถ่ายรูปสวยไงถ่ายรูปลงไอจีไงแล้วก็เชฟก็จะพ่นทอง
ใช่
คุณสวยเขาชอบพ่นทองอ่าเอาหน่อยเอออูนิมีพันธุ์อะไรบ้างคะ
ที่เรารู้จักกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นบาฟุนนะครับมูราสกิอ่าแต่ของพวกผมเนี่ยจะมีอากาศที่เป็นอูนิแดงนะฮะชิโร่แปลว่าอูนิขาวมันจะมีแยกไปอีก
แบบ คืออูนินี่ถือเป็นอะไรที่พรีเมียมมากๆในโอมากาเสะนะคะลองดู ทั้งคำเลยเหรอคะ
ว้าว
หนึ่งสองสาม เนี่ยเหรอวะเนาะ
มันนี่เหมือน
อืม
ขึ้นไปสวรรค์เราเจอแบบคนที่เรารักด้วยที่เคยเสียชีวิตในชาติที่แล้ว
อืม
นึกออกไหม
ตอนนี้นึกได้ว่าอูนิไม่คาว
อ๋อ
คืออูนิบางที่มันจะต้องแบบว่าราดโชยุเยอะหน่อยเพื่อกลบกลิ่นคาวกลิ่นเหม็นเลยแต่อันนี้คือแบบอูนิล้วนๆแล้วหวานปะรู้สึกปะ
หวานด้วยแล้วกินกับแป้งด้วยมันทำให้มันมีความครันชี่ขึ้นมาด้วย
หวาน กรอบครันใช่คุ้มมากเลยนะเพราะว่าบวกมาประมาณ สามพัน แล้วได้กินขนาดเนี้ยมากินเถอะคือมันเป็นอะไรที่แบบเกิดมาแล้วว่าคุณต้องกินอ่ะมันแบบอร่อยอ่ะ
กินอะไรที่ดีมากๆกินแล้วมีกำลังใจในการทำงานต่อไปโอ้โห
ใช่ มีกำลังใจสุดๆ
อืม
นี่สักครู่นะครับ
มันดูมันมี mystery อยู่ข้างใน
ราคาค่ะ
อะไรที่เป็น mystery ที่เรายังไม่รู้มันคืออะไรมันจะทำให้เราสนใจกับมัน
อืม
มากขึ้น
โอเคไหมครับ
ไปเลยค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเชฟเปิดให้นะไม่ต้องเปิดนะครับ อันนี้เป็นชูโทโร่ truffle smoke นะครับ ไม้ smoke จะเป็นไม้ซากุระนะครับผม
มีของอีกนี่
อุ้ย
กิมมิกร้านเขา นี่ก็คือไฮไลท์ของร้าน Kozue นั่นเองนะคะ ชูโทโร่ smoke กับทรัฟเฟิลนั่นเองค่ะเอาทั้งคำไปค่ะ อมไว้จะไม่กลืน
โอ้
อร่อยมากเลย
ทรัฟเฟิลทรัฟเฟิลคือสิ่งที่อร่อยมาก
เปิดโลก
มันยังอยู่ในปากมันยังอยู่ในจมูกเลยอ่ะอย่าพูดอะไรนะ
รสชาติทรัฟเฟิลเนี่ยมันเข้ากับปลามากต้องลองอธิบายไม่ได้จริงๆอ่ะ
อย่ามอง
ราคาเท่านี้มันไม่น่าควรมีทรัฟเฟิลเยอะขนาดนี้
เหมือนพี่พี่ทำร้านโอมากาเสะเพื่อแบบความ
ถือว่าคุ้มมาก
passion ของอาหารจริงๆเพราะว่าราคาแบบนี้เขาอยากให้ทุกคนมามาลอง
อยากให้ทุกคนมาลองจริงๆเพราะว่า
เห็นถึง passion เขาอะ
อืมต่อไปเป็นกล่องใหญ่เลยนะคะกลัวไม่อิ่ม
กลัวไม่อิ่มครับผม
ฟาดของทอดเข้ามาหน่อยอืม
หืม
ปู เกลือหิมะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้โห
เออนิดนึงค่ะ
ตัวนี้เป็นซวยคานิมิโซะด้งนะครับผมตัวของทอดจะเป็นโฮตาเตะคัตสึนะครับเป็นหอยเชลล์ทอดนะครับคำแรกอยากให้ทานตัวของทอดก่อนนะครับ
กินอันไหนก่อนอันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้
ใช่ครับผม
ดูเป็นเป็นโลกเล็กๆใช่ไหม
ใช่ อันนี้อันแรกหอยเชลล์ชุบแป้งทอด
โฮตาเตะ โฮตาเตะคัตสึครับ
เพื่อชื่อที่มันดูแบบแกรนด์ขึ้นมานิดนึงมันไม่ใช่ไม่ใช่หอยทอด
อืม ไม่ใช่
คือโฮตาเตะคัตสึ อืมอันนี้โฮตาเตะจากที่ไหนอะคะ
ฮอกไกโดครับ
โฮตาเตะจากฮอกไกโดหวานมากเพราะว่าปันกินไปแล้วคำหนึ่งเมื่อกี้ปันรู้เลยว่ามันหวานมากหวานไหม
ถ้าผมเป็นพิธีกรสำหรับรายการนี้ผมไม่ได้เพราะว่าจะเงียบแล้วแบบ อินกับความรู้สึกดีไม่อยากพูดอะไรเธอเก่งมากที่แบบทำได้แบบนี้
พูดได้ใช่ปะคือพอ texture อันนี้มันแบบนิ่มๆแล้วมันไปโดนแบบชุบแป้งทอดที่แบบทอดมากรอบกำลังดีอย่างเงี้ยต่อด้วยนี่เหรอคะ
ใช่ครับต่อด้วยด้งปูนะครับเป็นซูไวคานิมิโซะด้งนะครับ
นี่คือ ข้าวอบมันปูนั่นเองค่ะต้องคลุกก่อนคลุกมัน
โอเค โอ้โหเนื้อปูเยอะนะ
ใช่
โอ้โห
อืมอร่อยมากเลยอะหวานอีกแล้วเนาะพออาหารมันวัตถุดิบมันดีอ่ะมันก็จะมีความหวานที่แบบอร่อยอะมันหวานหมดอืมอร่อยมันไม่ใช่จะอิ่มเลยนะคะเขาถามมาแล้วว่ามันอิ่มหรือเปล่ามันอิ่มค่ะแต่ว่ามันอร่อยมันก็ไปต่อจนจบ
อืม ที่แบบหายากจริงๆ อันนี้ดูเหมือน
ตัวซอสจะเป็นซอสพอนสึเจลลี่นะฮะเอาไว้ล้างปากสุดท้ายนะฮะเวลาเรากินมันปูมันจะค้างที่ปากใช่ไหมฮะจะ
ล้างปาก
ครับ
มีความมันเลี่ยนๆหน่อยพอแบบโดนอะไรเปรี้ยวๆปุ๊บหนึ่งมันจะแบบ ล้างนิดนึง
อืม อันนี้คำสุดท้ายใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นข้าวคำสุดท้ายแล้วครับอากามิซุเกะนะครับผมเป็นทูน่าส่วนเนื้อแดงนะครับซุเกะคือการดองปลาด้วยโชยุนะครับเพิ่ม texture เพิ่มรสชาติของเขานะครับ
ค่ะ อืม โอ้ยขอสามพันได้คาเวียร์อีก คาเวียร์กับทองอีก
โอ้โหสวยมาก ที่พี่เขาใช้มือรู้สึกแบบน้ำใจแบบอะไรก็ไม่รู้
น้ำใจที่เขาปั้นข้าวให้เหรอ
ใช่ใช่
คาเวียร์หล่น
ความเร็วไปหรือเปล่า
อร่อยมากเลย
คำเมื่อกี้ที่เราได้ทานไปนะครับเป็นอากามิสุเกะสุเกะคือการดองปลาด้วยโชยุเพราะว่าปลามีรสชาติค่อนข้างเปรี้ยวนะฮะไป drop ความเปรี้ยวเขาเอาความหอมเอา texture เขาขึ้นมานะฮะ
อืมในกิโทโร่นะคะก็คือเอาทุกส่วนของทูน่ามาสับรวมกันคลุกกับซอสทรัฟเฟิลปันชอบกินเนกิโทโร่มากรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่อร่อยมากปกตินะเวลาปันไปร้านซูชินะคำสุดท้ายเวลาเขาสั่งอะไรเพิ่มมันจะชอบสั่งเนกิโทโร่ทุกครั้งที่ไปจะเป็นแบบทดสอบว่าร้านนั้นทำอร่อยหรือเปล่าเองนะอ่า อร่อยมาก
โอ
อื้ ม
นึกถึงอดีตนึกถึงอดีตนึกถึงชาติที่แล้วที่เคยกินรสชาติแบบนี้แล้วก็เป็นลมตาย
อร่อย ทำอะไรอยู่ อร่อยมากมันกำลังดี
อืม
โรปิดท้ายนั่นเองใส่ขิงหอมซอยก็หัวไชเท้าเหรอคะ
อันนี้เป็นเมียวงะครับเป็นดอกขิงครับ
อันนี้ไม่มีข้าวใช่ป่ะ
ไม่มีข้าว
อ๋อ
ไม่มีข้าวโอ้โหไม่มีข้าวแต่มีปลาเยอะ
อันนี้เป็นซาบะมากินะครับ
คำสุดท้าย Cheers
อืม
อืม
เหมือนคำนี้เป็นคำแบบล้างปากครับสุดท้ายนะฮะ
อืม สดชื่น
สดชื่น
ใช่ไหม
ขึ้นสมอง
ไม่ค่อยมีใครทำนะ
ถ้าเป็นคนญี่ปุ่นปั้นอ่ะเขาจะทำเป็นคำท้ายๆครับ
ครับ
เอาไว้ตัดเลี่ยนนี่จะเป็นดาชิซุปนะครับเป็นซุปปลาแห้งนะครับผมตัวนี้ผมจะผสมกับไวท์มิโซะ
อืม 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 เชียร์
มันจะดูเหมือนเหมือนเจิดแต่
ใช่ อ๋อมัน
แต่ไม่นะเหมือนมีรสชาติค่อนข้างชัด
ไม่ไม่จืดอูมามิแต่เป็นอูมามิจากธรรมชาติไม่ใช่อูมามิจากซีอิ๊ว
ใช่ครับ
อ่าต้องมีของหวาน
อันนี้ทำเองเลยปะคะ
ทำเองครับผม
อ๋อ
อันนี้เป็นคาสเซล่าทามังโงะนะครับเป็นไข่หวานนะครับตัวนี้ผมไม่มีแป้งนะฮะมีแค่ไข่ขาวไข่แดงนะครับแล้วก็น้ำตาลแล้วก็นมเอา
นี่ไข่ดอง
มาก
เนี่ยไปที่ข้างๆหูมันเหมือนฟองน้ำ
อ่ามันจะมีเสียงแบบเจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะนิดนึง
โอ้โห วันนี้จะพาลุกมากินโอมากาเสะอร่อยๆอืม
อือหือ
มัน light มากมัน
นุ่ม มัน light มากคือเรียกว่ากินยังไงก็หมดก้อนนั้นอะก้อนใหญ่นะไม่ต้องเคี้ยวเลยมันแบบปุ๊บละลายหมดเลย
ทั้งหมด ใช่
อันต่อไปเป็นพิงยูสุนะครับผม
พิงยูสุ
ยูสุธรรมดาขาวๆเนี่ยมันดูแบบไม่น่าสนใจผมก็เลยแบบอยากใส่ราสเบอร์รี่เข้าไปให้มันรู้สึกแบบสีสันด้วยอะไรด้วยนะครับเพิ่มรสชาติเพิ่ม
อื ม
texture ใหม่อันนี้เป็นสุดท้ายแล้วนะฮะอันนี้คือ
โอ้โห
สุดท้ายแล้วนะ
จบคอร์สแล้วนะฮะ
อย่าพูดนะครับจะร้องไห้นะ
คะ
<laughs> อย่างของหวานเนี้ยเราเอาตัวเนี้ยเราจะทำวันต่อวัน
เปรี้ยวมากยูสุกับราสเบอร์รี่เปรี้ยวสุด
ใช่
เราทำมาทั้งคอร์สอย่างเงี้ยเราแบบตัดทุกอย่างหมดเลย
ๆต้องล้าง ตัดทุกอย่างทิ้งค่ะเหมือนเริ่มใหม่อะลูกเริ่มกิน
เริ่มกินครับ
อ่ะได้
อ่ะเป็นไงบ้างลูกหมดแล้วนะคะกับ สิบเจ็ด คำที่เพิ่งกินมาเมื่อกี้นี้เปิดประสบการณ์การกินโอมากาเสะครั้งแรกของคนญี่ปุ่น
รู้สึกได้ได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆต้องมาอีกไม่น่าจะมีเวลาที่ห่างกันมากกว่าจะมาอีกครั้ง
โอเคก็คือจะกลับมาเร็วๆนี้
จะกลับมาเร็วๆนี้เขาเรียกว่าติดใจ
ติดใจ
ติดใจสุดๆติดใจเชฟ
ติดใจเชฟหรือติดใจซูชิ
สายตา สายตาน่ากลัวมาก
อันไหนที่แบบที่พีคที่สุดเลยของเราทั้งสองคนเลยปันชอบ อาวาบิอาวาบิไม่เหนียวแล้วก็ซอสอร่อยมากค่ะ ใช่ส่วนคุณชอบ
อืม ที่เปิดมา
ชูโทโร่
ควัน
โรทัฟเฟิลครับ
smoke
รสชาติ smoky ด้วยทรัฟเฟิลด้วยมีปลามันก็มันแบบมันดีๆมัน
มันดี
รสชาตินั้นมันอยู่ในปากห้านาทีได้อะ
อืม
แล้ว sponge cake ด้วย sponge cake ด้วยมันรู้สึกเหมือนกลิ่นเมฆกลิ่นเมฆเล็ก
กินกันเมฆเล็กๆ โอเค คือกินแล้วเบาๆ light ๆ
ๆกินแล้วเบา
ลอยๆ นั่นเอง เชฟคะฝากร้านอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อ่า Kozue นะครับเรามีสองสาขานะครับมีที่ทองหล่อนะครับเดอะคอมมอนนะครับตัวนั้นจะมีห้ารอบนะครับผมรอบเที่ยงบ่ายสองสี่โมงหกโมงแล้วก็สองทุ่มนะครับสามย่านก็เหมือนกันนะครับผมแต่สามย่านจะมีสามราคานะครับเก้าร้อยเก้าสิบนะครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแล้วก็สองพันแปดร้อยเก้าสิบนะครับผม
จบไปแล้วนะคะกับการกินโอมากาเสะครั้งแรกของลุคนะคะ ยังไงก็ขอบคุณลุคมากนะคะที่มาวันนี้นะคะ
ครับผม โอ้ยขอบคุณครับขอบขอบคุณมากกว่าจริงๆ
ค่ะยินดีค่ะ
ที่มาที่นี่
แล้วก็ขอบคุณ Kozue ด้วยนะคะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เชฟด้วยนะคะแล้วก็คราวหน้านะคะ รายการซื้อกินเทปหน้าปันจะเชิญใครมาไปรอดูกันเลยนะคะ คราวหน้าเธอต้องเธอต้องพาฉันไปต่อยมวยแล้วก็พาฉันไปกินอาหารแล้วนะ
ครั้งหน้า เอาเหรอครับ เป็นพี่หรือเปล่า
ไม่ไม่ใช่เป็นบอย เป็นเพื่อนกัน
ไม่
แหม
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
มึงไม่ต้องมาทำหน้ากันเลยลูกขอร้อง เลยจุดเลย
เราจะไม่เรียกโอเค
เออ
ปั่นก่อนแล้วกัน
ดูดู
ปั่นใช่ไหมโอเค
เออ
ยี่สิบหกเปล่ายี่สิบหก
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าอ๋อ่
ใช
พี่ลุกพี่ลุก
เอ้ยดูมันดูมันดูมันดูฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง One Playground ด้วยนะคะ แล้วก็กดดูรายการอื่นๆได้ตรงนี้เลยค่ะ นี่
บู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 
<laughs>